ราศีกรกฎ
ค่ะ
เป็นไงครับพระซินแสหมิงครับ
เอาอุ๊ย ดิฉันว่านะคะในละอ่ะไม่ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะสลับบทบาทกันเฉยเลยนะคะ
ฮะ ไม่ใช่นะคะ นะฮะ สลับบทบาทกันเฉยเลยนะฮะลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ
ดาวพฤหัส นะครับจะย้ายไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้า
ค่ะ
ได้ราชาโชค และไปได้กฎเกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่งตามหลักของโหราศาสตร์ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทราบนะว่า ดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคตรงนี้ มันนำมาซึ่ง การเปลี่ยนแปลง
อืม
ความสำเร็จในเรื่องของงาน
อืม
ย้ายไปอยู่กับราหูนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ไฟบังคับ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน
เปลี่ยนงาน
เปลี่ยนงาน
ย้ายตำแหน่งได้ไหมคะ
มันไม่ย้ายตำแหน่งสิมันเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนสถานที่เลยอืม
ใช่แต่ดี
อืม
ก่อนหน้านี้ราหูลอยกลางฟ้าเบื่อเบื่ออยากอยากบางทีก็ไปทำงานก็โอเคบางทีเบื่อเบื่อดูหน้าเบื่อเบื่อไม่อยากไปทำ
เชื่อค่ะว่าเบื่อจริง
แต่ พอพฤหัสย้ายปั๊บ มันมีอะไรที่มันโอเคกว่า
อ่า
ตัดสินใจปั๊บเข้าไปอยู่ที่ใหม่
ค่ะ
แบบด่วนๆ
อ๋อ
แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงขยับย้ายที่ดีเพราะดาวพฤหัสนั้นให้ผลดี
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคนำมาซึ่งโชคนำมาสิ่งที่ดี และดาวพฤหัสตรงนี้นั้นก็ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ลอยกลางฟ้าเนี่ยเล็งไปยังเรือนพันธุหมายถึงบ้านช่องยวดยานพาหนะรถยนต์ ชาวกรกฎที่หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะซื้อคอนโด
ค่ะ
ซื้อบ้านซื้อรถใหม่
ซื้อรถ อืม
จนแล้วจนเล่ากูก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีดูเดินโบชัวไปตามงาน tech fair ทั้งหลายแหล่โบชัวแม่งจะ เต็มบ้านตายหาก็ยังไม่ได้ซื้อสักที
ค่ะ ปีหน้าได้เปลี่ยน
ปีหน้าได้ซื้อแล้ว
อ่า
เคยไหมฮะคือว่า บางคนเนี่ยแบบว่าไงอ่ะคือตั้งใจจะเปลี่ยนจังหวะมันยังไม่ได้ไง
ค่ะ
บางทีจังหวะอาจจะเป็นปุ๊บปุ๊บคือดวงมันยังไม่ได้ซื้อไง
อ๋อ
เที่ยวเนี้ยปุ๊บไปปุ๊บได้จัดเลยซื้อเลย
เปลี่ยนหลายอย่างนะคะชาวกรกฎทั้งเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถ
อ้าว ใช่
เออ
นะฮะฉะนั้นดวงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมาก
ค่ะ
นะอันนี้คือประการที่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือช่วงปลายปีราหูจะย้ายไปอยู่ในเรือนเขาเรียกเรือน สุภะ
ค่ะ
เป็นเรือนที่เกี่ยวเรื่องการเดินทางกรกฎเด่นเกี่ยวเรื่องการเดินทางด้วยผมถึงบอกไงว่ามันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของกรกฎจริงๆ
อืม ทั้งเปลี่ยนแปลงทั้งเดินทางเปลี่ยนทั้งที่อยู่อาศัยเปลี่ยนทั้งการทำงาน
ใช่ สมมุติว่า สมมติพี่นตี้อีกอะ
ค่ะ
สมมติพี่นตี้เป็นชาวกรกฎแล้วกันนะฮะ จู่ๆก็อาจจะได้โกอินเตอร์อย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเปลี่ยนประเทศไปเลย
ใช่สมมุติ
ย้ายประเทศไปเลย
อาจจะได้ไปถ่ายแบบ
ค่ะ
ที่เมืองนอกสมมุติ
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างเพราะว่าดาวมันไปอยู่ในเรือนสุภะแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือเอาง่ายๆชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างงี้แล้วเรื่องคู่ครองจะเปลี่ยนคู่ด้วยไหมคะอาจารย์
ผมกลัวตรงเนี้ยดาวคู่มันไปอยู่ในเรือนมรณะทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็เห็นว่าชีวิตมีทั้งเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านคู่ครองก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยหรือเปล่า
คือดาวคู่ไปอยู่ในเรือนมรณะ
ค่ะ
ถ้าเจ้าตัวไม่เดินทางหรือคู่ไม่เดินทางและเจอกันบ่อยๆโอกาสเลิกราแม่งมีสูง
ค่ะ อ๋อ
ต้องเจอกันแบบเดี๋ยวเบื่อเบื่ออยาก
ค่ะ
ต้องอยู่ด้วยกันบ้างไม่อยู่ด้วยกันบ้างแบบเนี้ยดี
อืม อืมก็คืออยู่บ้างไม่อยู่บ้างให้รู้สึกว่ามีความคิดถึงโหยหากัน
เพราะว่าดาวคู่ครองมันไปอยู่มรณะเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้บางคนเนี่ยน้องการนึกภาพออกไหมเขาไม่ได้อยู่กับแฟนเขาหรอก
ค่ะ
แต่แฟนเขาส่งเงินมาให้ใช้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะแต่บางคนไม่ชอบอย่างนั้นชอบอยู่กับแฟนตลอด ดันหาทะเลาะกันเฉยเลย
อ๋ออยู่ด้วยกันอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน
นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี
กรกฎ
กรกฎ
ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวกรกฎที่เดี๋ยวขอกลับมาตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ต้องการพูดถึงเรื่องความรักใช่ไหม
ค่ะ
ความรักของชาวกรกฎกับงานของชาวกรกฎสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก
อืม
บางคนที่เป็นกรกฎต้องเดินทางเดินทางก็คือห่างแฟนถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เดินทางจากตรงนี้ ไปรามคำแหงใกล้ๆแค่นี้ไม่ใช่มันอาจจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าโฉลกนะ
หมายถึงว่าถ้าห่างกันแล้วจะดี อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นกรกฎแล้วดันดื้อแพ่งแบบว่าไม่อยากห่างแฟน
อยากอยู่ใกล้กัน
อยากอยู่ตรงนี้
เออ
กลับทะเลาะเฉยเลย
อืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวกรกฎทุกท่านและขอให้ชาวกรกฎทุกท่านฟังตรงนี้แล้วไปนึกภาพลัคนาตัวเองตามเลยถ้าเมื่อไหร่มีทรายแห่งการเดินทางเปลี่ยนแปลงเดินทางเพราะงานเมื่อไหร่ตะคุบไว้เลย
ค่ะ
เนี่ยการฟังดวงเนี่ย
คือถ้าเดินทางแล้วจะดี
จะดีมันมีประโยชน์ตรงเนี้ย
ดีทั้งงานทั้งเงินแล้วก็ความรักก็จะดีด้วย
ใช่ ใช่เนี่ยถ้าไม่ได้ฟังดวงประจำปีเนี่ยของเพจดวงดีแล้วคุณจะมี guideline มีแผนที่ชีวิตเหรอ
เออ
ถูกไหมฮะฉะนั้นแหม นั่นเราก็ต้องไอ้นี่หน่อยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ <chuckles>
เนี่ย ก็ต้องพยายามแบบว่า เนี่ยเอาตรงนี้เป็น guideline แล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดมันมีทรายการเดินทางมาปุ๊บอย่าไปอิดออดเลย
อืม อืม
เดินทางไปเลย
แล้วอย่างงี้สมมุติว่าถ้าเดินทางเต็ม10ให้เท่าไรคะ
ถ้าเขาเดินทางเต็ม10ก็น่าจะอยู่ประมาณ8ถามว่ามีเรื่องอะไรต้องระวัง
ค่ะ
ชาวลัคนาราศีกรกฎระวัง สุขภาพของตัวเอง
อ๋อ นิดหน่อย
บางคนชาวกรกฎเนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นวิตกกังวล บางคนก็ เหมือนกับคิดเยอะ บางคนก็กลัวการเปลี่ยนแปลงจนแบบบางคนก็แบบซึมเศร้าก็มีนะ
ไมเกรนอะไรอย่างงี้
ไปเครียดไปกลัวการเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปฉะนั้นสบายๆอย่าไปคิดอะไรมาก
ค่ะ อืม
แต่ดาวเสาร์ที่ไปโคจรตรงนี้ก็ถ้ากรกฎแล้วมีอายุหน่อยก็ระวังเรื่องหัวเข่าเรื่องหลัง
ค่ะ
ระวังตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ก็ ระวังการเจ็บป่วยที่เกิดจากการทำงานความคิดความเครียด
ถู
อืม
กอีกเรื่องหนึ่ง ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับ ผมขอย้ำนะว่าถ้าเดินทางแล้วดีห่างคู่ครองบางครั้งแล้วดี
ค่ะ
ถ้าอยู่ด้วยกันตลอดเผลอๆคู่ครองอาจเจ็บป่วยหรือไม่สบาย
อา อืมงั้นเดินทางเถอะค่ะ
เดินทางเถอะเดินทางเถอะผม
<chuckles> เดินทางเถอะค่ะ
ว่าดีกว่า
อืม
นะครับ
เอาไปเลย8เต็ม10
ขอแถมอีกนิดนึง
ได้ค่ะอาจารย์
ชาวกรกฎใครนะครับใคร ที่ เมื่อกี้บอกจะมีโอกาสซื้อบ้านใหม่อะไรใช่ไหม
ค่ะ
ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วอยากจะทำธุรกิจที่เก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ทาง
ค่ะ
ให้มองหาที่ดินที่ทางที่อยู่ต่างจังหวัดเข้าไว้
อ๋อเอาง่ายๆก็คือว่าย้ายที่จากที่อยู่เดิมถ้าสมมุติใครอยู่ในกรุงเทพก็คือไปต่างจังหวัดก็จะดีแค่นั้นเอง
หรือถ้าเกิด ไปซื้อบ้านต่างจังหวัดไว้อีกสักหลังนึงก็อย่างเงี้ยเดินทางไปมานี่แก้บอกวิธีแก้เคล็ดให้เลย
ค่ะ
ดีมากเลยเนี่ยนะครับขอชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน
อืม ค่ะ
โชคดีสวัสดีครับ
โอเค